อยู่ๆก็มีข่าวที่น่าสนใจเปิดเผยออกมาอีกแล้วล่ะครับ เพราะฐานะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์จากนาโปลีที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อขอซื้อฐานะของอเลฮานโดร การ์นาโช ปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ หลังจากที่ยอดทีมแห่งเมืองเนเปิลอย่างนาโปลีครับเสียฐานะของควิชา คาวารัสเคเลีย ปีกตัวเก่งชาวจอร์เจียของพวกเขาไปให้กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงมหาอำนาจลูกหนังจากแดนน้ำหอม โดยการที่พวกเขาฟันค่าตัวได้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แน่นอนครับว่าการเสียผู้เล่นคนเก่าไป พวกเขาก็จำเป็นต้องมองหาผู้เล่นใหม่เข้ามา ซึ่งเทรนเนอร์คนปัจจุบันของนาโปลีอย่างอันโตนิโอ คอนเต้ครับก็ได้มีข่าวชื่นชอบในฝีเท้าของอเลฮานโดร การ์นาโช ปีกชาวอาร์เจนตินาของแมนยูเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพอันดับหนึ่งของพวกเขาในตลาดเดือนมกราคมนี้ แม้ว่าที่ผ่านมาครับจะมีกระแสข่าวว่าตัวของการ์นาโชนั้นดูพร้อมที่จะย้ายออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดและสนใจอยากจะโยกไปค้าแข่งกับทางนาโปลีแต่ดูเหมือนว่าผู้บริหารของทางยูไนเต็ดครับจะได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่มีวันปล่อยนักเตะในสังกัดไปแน่ๆหากว่าราคาที่นาโปลีนั้นยื่นมามันต่ำกว่าการประเมินซึ่งค่าตัวที่พวกเขาได้คาดไว้ก็อยู่ที่ราวๆ หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งจากที่ผ่านมาครับอเลฮานโดร การ์นาโชนั้นเขาได้สร้างผลงานอันยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่และเขาครับก็ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวดัชอย่างเอริก เทนฮากแต่อย่างไรก็ตามครับพอเปลี่ยนถ่ายกุนซือจากเทนฮากมาเป็นรูเบน อาโมริม การ์นาโชก็กลับดูจะมีปัญหาในการสร้างผลงานกับกุนซือคนใหม่ซึ่งเจ้าตัวครับเพิ่งจะได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกในรอบ แปด เกมในศึก เอฟ เอ คัพที่เอาชนะอาร์เซนอลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นจึงต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าท้ายที่สุดแล้วอนาคตของอเลฮานโดร การ์นาโชนั้นจะเป็นยังไงก่อนปิดตลาดเขาจะได้ย้ายทีมไปยังนาโปลีหรือไม่หรือสโมสรที่เขาย้ายไปจะเป็นทีมไหนเชื่อว่าอีกไม่นานเราคงจะได้ทราบถึงคำตอบนี้อย่างแน่นอนแล้วครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ